ถ้าพี่ไม่ไปขอเงินย่าพี่ เราก็เลิกกันไปเลย เลิกไปเลย ไอ้โง่เอ้ย หลอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังโง่ รอบหน้าเอาอะไรดีอะ
ย่าครับ เงินนี่มันเยอะมากเลยนะครับ ย่าแบ่งเก็บไว้บ้างสิครับ กว่าย่าจะขายผักมาได้อะ ย่า มันลำบากนะครับย่าแบ่งไว้นะครับ
ไม่เป็นไรลูก ลูกเอาไปเลย
ข้าวไป
พี่อัน
อืม
พี่กินมาม่าอีกแล้วเหรอ
อืม บีจะกินไหมเดี๋ยวพี่ไปต้มให้
ไม่เอาอ่ะ ฉันกินมาม่าจนผมร่วงจะหมดหัวอยู่แล้ว พี่พาฉันไปกินของหรูๆหน่อยสิ
บีเงินเราก็มีอยู่เท่านี้อ่ะ บีก็ประหยัดประหยัดไปก่อนไม่ได้หรอ บีจะให้พี่ทำยังไงอ่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยอ่ะ
อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว คุณย่าพี่ไง คุณย่าสุดที่รักของพี่อ่ะ แกขายผักทุกวันอ่ะ แกต้องมีเงินอยู่แล้วอ่ะ พี่ก็ไปขอแกสิ
บีจะให้พี่ไปขอเงินย่าอีกแล้วเหรอ ย่าเขาให้เรามาเยอะแล้วนะบี อีกอย่างอ่ะ เขาก็เพิ่งให้ที่ดินเรามาด้วยอ่ะ
เว้ย ให้ก็ส่วนให้ ขอก็ส่วนขอสิ ขอแค่นี้มันจะเป็นอะไรไปพี่อัน
พี่ว่าเราทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยแล้วนะบี พี่ละอายใจอ่ะบี พี่ไม่ทำยังไงพี่ก็ไม่ไปขอเงินย่าอีกอ่ะ
ไม่รู้แหละ ถ้าพี่ไม่ไปขอเงินย่าพี่ เราก็เลิกกันไปเลย เลิกไปเลย
นี่ต้องทำมันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ย่าครับ ผมคิดถึงพ่อกับแม่
โอ้โห อัน ไม่เป็นไรนะลูก อันมาอยู่กับย่านะ พ่อกับแม่เขาไปสบายแล้วลูก อันอยู่กับย่า อันเนี่ยกินขนมกินอะไร ย่าจะซื้อให้อันทุกอย่างนะลูกนะ อยู่กับย่านะลูกนะ เราเข้าบ้านกันดีกว่าปะลูกปะ ไม่เป็นไรนะลูกนะเข้าบ้านนะ อัน หิวยังอ่ะลูก
หิวแล้วครับ
นี่ กินข้าวกับปลาเดี๋ยวย่าแกะให้นะ ตัวเบ้อเร่อเลย อ๋อชอบหนังมันด้วยเหรอลูกเนี่ยเอาตรงเนื้อมันเนี่ยลูก เนื้ออร่อย ตัวเบ้อเร่อเลยนะลูกนะ
ย่าไม่กินเหรอครับ
ย่ากินแต่ว่าเดี๋ยวให้อันกินก่อนก็ได้นะลูกนะ ย่ายังไม่ค่อยหิว อ้าว กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ เนื้อมันเนี่ยอร่อยลูก กินเยอะๆนะลูกนะ
ย่าครับ ผมคิดถึงพ่อกับแม่จังเลยครับ
โอ้โหลูก ลูกต้องเข้มแข็งนะลูกนะ ตอนเนี้ยเราต้องกินก่อน กินให้เรามีกำลังกายกำลังใจ ต่อสู้ต่อไปนะลูก ตอนนี้ลูกกินข้าวก่อนนะ กินก่อนลูก
อุ้ย มันสวยอย่างนี้นี่เองอะ เฮ้ย ไอ้โง่เอ้ย หลอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังโง่ รอบหน้าเอาอะไรดีอะ ฉันไม่กินหรอกนะมาม่า ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ โอ๊ย เอ้า
ทำอะไร
พี่อัน กลับมาแล้วเหรอ
อืม
เหนื่อยไหม
นิดหน่อยจ้ะ
เออ พี่อัน บีขอเงินสัก10,000สิ จะเอาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่น่ะ อันนี้มันพังแล้วว่ะพี่อันดูสิ เนี่ย
โทบี เงินตั้ง10,000อ่ะ พี่ไม่มีหรอก พี่จะไปหาที่ไหนมาให้
เอะอะอะไรก็ไม่มีไม่มี ฉันชักจะทนไม่ไหวกับผู้ชายจนๆแบบพี่แล้วนะ
บีค่าใช้จ่ายเราก็มีตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะ และอีกอย่างนะ เดือนเนี้ยเงินจะพอใช้จนถึงสิ้นเดือนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
นี่พี่อัน พี่อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ ถ้าพี่ไม่มีอ่ะ ก็ไปขอย่าพี่สิ
อัน นี่กับข้าวนะลูกนะไปกินที่โรงเรียน แล้วเมื่อกี้กินข้าวอิ่มไหมลูก
อิ่มครับ
อ่ะกินขนมล้างปากหน่อยนะย่าซื้อมา2 ห่อลูก
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะแกะกินก่อนเลยลูก มาย่าถือนี้ไว้ให้ก่อน
อืมอร่อยมากเลยครับ
โอ้ชอบไหมลูก
จ้ะอุ๊ย
โอ้ย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ย่าซื้อมา2 ห่ออ่านเอาของย่าไปกินนะ
ครับขอบคุณครับผมเอาไปกินที่โรงเรียนดีกว่าครับ
โอ้ได้ลูกชอบใช่ไหม
ครับ
โอ้เดี๋ยวทีหลังย่าจะซื้อขนมแบบนี้มาอีกนะลูกนะ
ครับ
อ้าวขี่รถดีๆนะอ่าน
ครับ
ชื่นใจย่าจัง อ่า
สวัสดีครับ
ครับลูก ไม่ต้องรีบลูกค่อยๆไป
จะให้พี่ไปขอเงินย่าอีกแล้วเหรอ พี่ลำบากใจอะบี และอีกอย่างอะ ให้พี่ไปขอเงินย่า มาให้บีใช้กินใช้เที่ยวแบบเนี้ย พี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนะบี
ใช้กินใช้เที่ยวที่ไหนพี่อั๋น นี่โทรศัพท์บีพัง พี่ก็ ไปหลอกย่าพี่สิว่าเราไม่มีเงินกินข้าวอ่ะ ย่าพี่อ่ะให้อยู่แล้ว
ไปหลอกย่าเหรอบี ไม่เอาอะ พี่ทำไม่ได้ ยังไงพี่ก็ไม่ทำเด็ดขาด
ได้ ถ้าวันนี้ บีไม่ได้เงิน พี่ก็อย่ากลับมาให้บีเห็นหน้าอีก จะนั่งอยู่ทำไมอีกล่ะ รีบไปขอเงินย่าพี่สิ รีบไปสิ
<sighs>
เอาอ่าน
โอ๊ยย่าสวัสดีครับ
ไปไงมาไงล่ะลูก
อ๋อคือผมคิดถึงย่านะครับ
โอ้โหดีจังเลย
ก็เลยแวะมาหา นี่
ไปเข้าบ้านก่อน
ย่าไปขายของมาเหรอครับ
ย่าไปขายผักมา ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
งั้นเดี๋ยวผมช่วยถือนะครับ
จ้า
มาเข้าบ้านกัน
อันนั่งก่อนนะเดี๋ยวย่าไปเอาน้ำมาให้
ไม่ต้องครับย่าลำบากเปล่าๆย่า ย่าทำงานกลับมาเหนื่อยๆอ่ะพักก่อนครับ
ได้
แล้วย่าเป็นยังไงบ้างครับสบายดีไหม
ย่าสบายดี ไม่เป็นไรหรอกลูกแล้วลูกล่ะ
อ๋อผมเหรอ ก็สบายดีครับ แป๊บนึงนะครับ ย่าครับเดี๋ยวผมไปรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ
ได้ไปเลยลูกตามสบายเลยนะลูกนะ
ครับผม ว่าไงบี
พี่อัน วันนี้บีต้องได้10,000นะ ถ้าพี่หาเงินมาไม่ได้อะ พี่ไม่ต้องกลับมา แล้วพี่คงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออพี่รู้แล้วนะ พี่จะรีบหามาให้
อย่างที่บีบอกไปอะ ถ้าหาไม่ได้ ก็ไปขอย่าพี่มา แค่นี้แหละ
เออโอเคโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะ
อัน มีอะไรหรือเปล่าลูก
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับย่า
อัน ย่าเลี้ยงหลานย่าแต่เล็กแต่น้อย ย่าดูย่าก็รู้ อันอย่าโกหกย่าเลย มีอะไรก็บอกย่ามาลูก
เออ คือย่าครับ
มีอะไรลูก บอกย่าได้ทุกเรื่องนะลูกนะ
เรื่องเงินนะครับย่า คือ ผมกับแฟนเงินไม่พอใช้นะครับ
ย่าก็นึกว่าเรื่องอะไร เดี๋ยว นี่ย่าขายผักทุกวันทุกวันย่าก็เก็บไว้ เดี๋ยวอันเอาตังค์นี่ไปใช้นะย่าช่วยนะเดี๋ยวก่อนนะ อันเอาไปใช้ลูก
ย่าให้ผมหมดเลยเหรอครับ
เอาไปเลยเดี๋ยวย่าไปขายผักย่าก็ได้มาอีกลูก
ย่าครับ เงินนี่มันเยอะมากเลยนะครับ ย่าแบ่งเก็บไว้บ้างสิครับ กว่าย่าจะขายผักมาได้อะ ย่า มันลำบากนะครับย่าแบ่งไว้นะครับ
ไม่เป็นไรลูกลูกเอาไปเลย แล้วรถอ่ะ มีน้ำมันไหม อ่ะเอานี่ไปอีกเอานี่ไปเติมน้ำมันนะลูกนะ แล้วไปเถอะหลานย่า หลานย่าเดือดร้อนอะ มาหาย่าย่าก็ดีใจแล้ว เอาไปนะลูกฮะ เอาไปใช้ย่าช่วย
ขอบคุณครับย่า
ลูกเอาไปใช้นะหลานรักของย่า
ผมรักย่านะครับ
รีบไปลูก ไปเถอะ
ผมไปก่อนนะครับ
ค่ะโชคดีนะลูกนะ อัน
ครับ
ที่ดินแปลงนี้ ย่าเก็บไว้นานมากแล้วลูก ย่าตั้งใจเก็บไว้ให้อัน อันรับไว้นะ
เออ เออย่าครับ ย่าให้ผมเหรอครับ
ใช่ ย่าให้อัน ย่าตั้งใจไว้นานแล้ว อันน่ะแต่งงานมีครอบครัวแล้วอ่ะ จะได้เป็นหลักเป็นฐาน เพื่อนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อไป
แต่ว่าย่าครับที่ดินแปลงนี้ เป็นมรดกตกทอดของย่า ย่าเก็บไว้เถอะครับผมรับไว้ไม่ได้หรอก
ย่าตั้งใจแล้วย่าตั้งใจว่าจะให้อัน ก็เป็นของขวัญให้ครอบครัวใหม่ของหลานย่าก็ได้นะลูกนะ เนี่ย มัน ที่ดินแปลงนี้ ถึงแม้ว่ามันเป็นแปลงเล็ก เนื้อที่น้อยแต่มันก็มีความหมายมากนะที่ย่าเก็บไว้ตั้งใจไว้ให้หลานของย่า อันรับไปเลยลูก
แต่ย่าครับมัน
เออ พี่อัน รับไว้เถอะจ้าย่าอุตส่าห์ให้อ่ะเสียน้ำใจย่าหมดขอบคุณมากนะคะย่า
จ้า
ขอบคุณย่ามากนะครับ ย่าใจดีที่สุดเลยอ่ะ ให้ผมทุกอย่างเลยอ่ะ
ย่า ให้ทุกอย่างได้เพราะว่าอันน่ะ เป็นหลานรักของย่า
ขอบคุณนะคะ พี่อัน สรุปได้เงินมาเท่าไหร่
พี่หาเงินไปให้บีไม่ได้แล้วนะ แล้วพี่ก็จะไม่หลอกเอาเงินย่าแล้วด้วย
ทำไมพี่โง่อย่างนี้เนี่ย เฮงซวย พี่ไม่ได้เงินอะ พี่ไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ
ได้ พี่ไม่กลับไปแน่นอน แล้วหลังจากนี้ บีรับผิดชอบชีวิตตัวเองก็แล้วกัน พี่จะไม่ทนอยู่กับผู้หญิงหิวเงินแบบบีอีกแล้ว เราเลิกกันเถอะ
พี่อัน พี่อัน เดี๋ยวก่อนสิพี่อัน โถ่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ย่าครับ
เอาอ่าน กลับมาทำไมอะลูกมีอะไรหรือเปล่า
ผมคืนให้ย่าครับ
ทำไมอะอ่านเอาไปสิลูก
ย่าเก็บไว้นะครับ เงินเนี่ย เงินของย่า
ไม่เป็นไรอ่าน มีอะไรหรือเปล่าลูกมีปัญหาอะไรไหม
ที่ผ่านมา ย่าให้ผมมามากพอแล้ว ผมจะไม่ขออะไรจากย่าอีกแล้วครับ ต่อไปนี้ ผมจะกลับมาอยู่กับย่า
ทำไมอะลูก มีปัญหาอะไรแก้ไขได้ไหม
ไม่มีครับย่าไม่เป็นไรครับ
แล้วอันจะกลับมาอยู่กับย่าจริงๆหรอ
จริงครับ ต่อไปนี้ผมจะดูแลย่าเองนะ ให้ผมได้ตอบแทนบุญคุณย่านะ
โอ้หลานย่า
ผมรักย่านะครับ
ย่าก็รักหลานย่า รักที่สุดเลย ย่ามีหลานคนเดียว หลานรักของย่า ก็จะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะลูก
ครับ